มาลองขาย Amber lily กัน มาดูกันกี่บาท เมื่อกี้มันมาขายนะทุกคน เมล็ดละ 15 ล้าน แพงมาก
คอมศัตรูเดือดตะกากับทีลีล้านลูกมึงว่าไหวปะ
ราคามันก็ต้อง แพงนะฮะ ผลใหญ่มากเอาจริงๆ นี่ 31 กิโลฮะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก กี่บาท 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 ล้านไหม อ้าว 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 300,000เองพี่ ก็ไม่ได้แพงนะฮะ ผมว่าถ้าติดบัฟหรือว่าใหญ่กว่านี้ถึงล้านแน่นอน เดี๋ยว จะลองมาขาย Sunflower กันนะ อันนี้ไม่ติด buff อะไรเลยนะ ปีนยากมาก อันนี้ผมสุ่มได้มานะ แพ็คฟรีนะ ไม่ใช่แพ็คเติม เอามาแล้ว นี่ ใหญ่มาก 48 กิโล ใหญ่กว่า Amber Lily เมื่อกี้ เห็นไหมทุกคน แพงกว่า Amber Lily เยอะ บ๊ายบาย